ดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์คนไทยใจดีช่วยสนับสนุนซื้อผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษพี่ปูของเรา
ค่ะ
นะ อี พี สาม
ค่ะ
พี่ปูครับโอ้ฟังอี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี อี พี หนึ่งไปแล้วนะฮะก็ได้ดูภาพรวมโดยคร่าวๆของสมุทรปราการโมเดลนะครับ อี พี สองนี่มีประโยชน์มากสำหรับครอบครัวแล้วก็มีผลต่อการใช้ชีวิตยาวนะฮะสมุทรปราการโมเดลทำงานด้วยแต่ว่าเรื่องชีวิตนี่อยู่กับเราตลอดมันก็เป็นประโยชน์ที่ดีมาก โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับคงจะมีเรื่องที่ได้รบกวนพี่ปูในการคุยเรื่องพวกนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตเนาะพี่ปูเนาะเพราะว่าพี่ปูยังมีองค์ความรู้เยอะมีความรู้องค์ความรู้เยอะมาก
ค่ะยินดีค่ะอาจารย์
case study นะฮะ
มีรอ นิดนิดหน่อยหน่อยตามประสบการณ์ชีวิต ค่ะ
ปราชญ์ย่อมถ่อมตนเสมอนะฮะเอาละครับพี่ปูครับ โครงการสมุทรปราการโมเดลของเราเนี่ยเราก็เกริ่นนำบอกไป อี พี หนึ่งแล้วนะ คือเราเนี่ยต้องการทำให้ชาวสมุทรปราการที่เป็นเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กขนาดย่อมเนี่ย เขาได้ลืมตาอ้าปาก ในช่วงโควิดที่โอ้โหผ่านมาแล้วสองปีกว่าเนาะก็ยังยังน่าจะอยู่อีกนานอ่ะ พี่ปูครับเท่าที่พี่ปูได้ลงพื้นที่ได้สัมผัสเนี่ย สมุทรปราการของเรานี่จริงๆแล้วมันมีจุดดีจุดเด่นจุดอ่อนจุดแข็งอะไรยังไงไหมครับที่พี่ปูอยากจะโปรยให้พวกเราได้เข้าใจใครที่ไม่ใช่ชาวสมุทรปราการก็จะได้รู้ด้วยครับ
เอ่อโครงการสมุทรปราการโมเดลอ่ะเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าเรามีโครงการเครือข่ายการตลาด ที่นำโดยอา
อาจารย์ปอ
จารย์ปอนะคะที่เข้ามาเป็นฝ่ายประสานงานซึ่งปูถือว่า
ครับผม
ใช่ค่ะบริหารการตลาดอะค่ะในฝ่ายของมหาลัยหัวเฉียว component นี้กับ component ของอาจารย์โด่งก็คือเรื่องของการสื่อสารเพิ่งปูถือว่าในมุมมองปูนะปลายน้ำอะ
ครับ
สามารถจะต่อยอดให้รายได้อะเข้ามาสู่ภาคเกษตรกร ที่เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ
แล้วการประสานงานระหว่างเก้าจังหวัดในโครงการโมเดลของเอ่อกรรมาธิการ
ครับ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยนะคะมันโยงยาโยงใยเป็นเป็นใยแมงมุมอะค่ะเป็นตะข่ายเป็นใยแมงมุม
ครับ อืม
มันสามารถทำให้สินค้าของจังหวัดเราไปขายที่จังหวัดสกลนครก็ได้
อืม อืม
จังหวัดสกลนครไปขายที่เชียงใหม่ก็ได้
ไป
ซึ่งมันเป็นการขยายตลาด
อืม
เอ่อในรูปที่เห็นชัดว่าวิสาหกิจชุมชนแต่ละจังหวัดใน เก้าโมเดลเนี่ย
ครับ
สามารถจะสื่อถึงกันได้โดยใช้ทีมของการตลาดและการสื่อสารเนี่ยแหละเป็นตัวเชื่อม
อืม อื มขอบ
แล้วเห็นเป็นรูปธรรมได้ในอนาคตมากๆเลยนะคะปูว่า
ขอบพระคุณครับพี่ปูครับเราก็ทำกันเต็มที่เนาะ
ใช่
นะแต่เราก็ต้อง
ใช่ค่ะใช่
อาศัยผลิตภัณฑ์ดีๆต่างๆเนาะจากที่ทำด้วยจากผ้ามัดย้อมอะไรก็แล้วแต่นะจากพืชผักสมุนไพรผักสุขภาพสมุนไพรทั้งหลายแล้วก็ปลาสลิดน้ำพริกขนมขบเคี้ยว โอ้เหล่านี้ถ้าเกิดมาดีด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลย เพิ่ม
ใช่ค่ะตรงเนี้ยตรงตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนักวิจัยในทีทีมของที่พัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย
อืม
เขาก็จะพัฒนาออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืม
เอ่อแก้ไขปัญหาที่มันติดค้างของวิสาหกิจชุมชนของภาคเกษตรนะคะ
ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ย ชาวบ้านไปไม่ถึงในองค์ความรู้ตรงนี้
อืมใช่
ปูถือว่าตรงเนี้ยพอมันมีการร่วมประสานงานกันปุ๊บปูว่ามันเห็นผลได้ไว และเห็นผลได้ชัดเจนมันไม่ใช่
อืม
คำว่าชัดเจนในยั่งยืนด้วยนะอาจารย์โด่ง
ครับ
เพราะว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเอ่อ
อืม
สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วนักวิจัยคอยเป็นพี่เลี้ยงให้
อืม
อาจารย์มองภาพออกนะคะ
ครับผม
เวลาเกิดปัญหาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนรอยแผลละ
ครับอืม
เพราะว่ามีอาจารย์มหาลัยเนี่ยในแต่ละทีมงานเนี่ยคอยช่วยร่วมประสานงานกันอยู่
อืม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 
อืม
มีพี่เลี้ยงนะ
จากคนไม่เป็นยังทำเป็นเลยออนไลน์อ่ะ
เออ อ่าใช่ใช่เนาะ
ถูกไหมคะจากคนที่ไม่ยอมถ่ายรูปก็ยังยอมถ่ายรูปได้เลยถ่ายรูปในผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ
ใช่ไหม
เพื่อใช้ในการช่องทางการตลาดแบบใหม่
อืมอืมอืมผมว่าเป็นการกระตุ้น
ๆซึ่ง
นะสิ่งที่ไม่เคยทำไม่กล้าทำอาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืมปกติชาวเกษตรกร
ได้สตังค์แล้วชื่นใจเชื่อสิ
<laughs>
พี่แจ๊ดเนี่ยได้สตังค์ชื่นใจเลยจากจากการถ่ายรูปผัก
อืม
ไปแล้วก็
อืม
มีคนมาซื้อถึง
อืม
ถึงสวนถึงถึงสถานที่เลย
โอ้เนาะมาที่บ้านกันเลยละอืม
ใช่ค่ะหิ้วเป็นต้นๆไปเลยนะเพราะบางทีเขาไม่ยังไม่ตัวไหนแปรรูปเราก็ขายในอีกทางตลาดหนึ่งคือตลาดอะมันมีหลายเว
อ้าว ครับอืม
แต่ชาวบ้านบางทีไปไม่เป็น
อืมอืมอืม
พอกลุ่มวิสาหกิจรู้ทางโดยอาจารย์เป็นผู้ชี้ทางแล้วมาสอนเครื่องไม้เครื่องมือในการหา
ครับ
เขาก็มีกำลังใจในการทำ
อืม
มันต้องเริ่มจากน้อยไปก่อนอาจารย์โด่ง
ใช่ อืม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 
และเดี๋ยวมันจะมีการพัฒนาการไปเรื่อยๆ เชื่อบูเหอะ
อ่าถ้าได้มีการคิกออฟเริ่ม
น้อยได้ลงมือทำ
เคลียร์ลูกแล้วเนี่ยนะเราก็คาดหวังว่าอีกหน่อยก็คือเขาจะอยู่ได้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนท้ายที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ เขาก็เปิดทางหนึ่งแทนที่เขา
อืม
onsite ไม่ได้เขาไปออนไลน์ก็ได้
ครับ อืม
คือเขาไม่ออกพอ onsite ไม่ได้ก็นั่งมองอยู่กับบ้านว่าจะเอาไปขายใครดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืมอืม
ตอนเนี้ยพอเขาทำออนไลน์ได้ปุ๊บ
อืม
แทนที่จะได้มีกระเป๋าตังค์ใบเดียวมีหลายกระเป๋าตังค์ละ
อ่ามีโอกาสเพิ่ม
เดี๋ยวต่อไปก็ไปอินสตาแกรมอีกใช่ไปอินสตาแกรมอีกไป
อ่าอืม
TikTok อีกพอเขาเริ่มได้อย่างหนึ่งเดี๋ยวเขาไปเองแหละค่ะอาจารย์
เนาะโอ้ใช่ขายทางไลน์ขายทางกลุ่มไลน์อย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
TikTok ไอจี Facebook
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่
เลยยูทง
ใช่
YouTube ผลิตขึ้นมาเลย
ใช่เพราะว่าปูว่าตรงเนี้ยต้องค่อยๆให้เขาเรียนรู้ไป
Yes ครับ
เราเราศักยภาพเขามีนะคะเพียงแต่ว่ารอเขานิดนึง
อืม เนาะ
อืม
สี่เดือนที่ผ่านมาใน
บางทีเราต้องช่วย
ในระยะแรกนะพี่ปูครับเราก็ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นเนี่ยนะก็ต้องขอบคุณนะพี่ปูครับผู้ให้เรียกว่าเป็นแหล่งสนับสนุนเงินทุนนะบพทอว
ใช่ค่ะ ค่ะใช
สอวช
่
สกสว หลายหน่วยงานนะแต่ว่าคณะสิ่งที่สำคัญคือว่าคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ท่านมีแนวคิดเหล่านี้นะท่านประธานอัครวัฒน์ท่านรองประธานคืออาจารย์กนกวงศ์ตระหง่าน
ค่ะ
ก็โอ้เข้ามาสนับสนุนมาช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงคอย
อาจารย์อาจารย์โด่งอาจารย์โด่งอย่าลืมทีมจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะนำทีมโดยรอง
ครับ นั่นแหละผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ ว่า และรองผู้ว่า
อ่าผู้ ท่านท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมท่านรองผู้ว่าชัยพจน์จรูญพงศ์
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านลงมาแบบว่าอย่างท่านรองท่านผู้ว่านี่ท่านแบบสั่งการทันทีเลยนะพอท่านสสอัครวัฒน์นี่ไปขอพบด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มอบหมายท่านรองชัยพจน์ท่านรองชัยพจน์เรียกประชุมหน่วยงานที่ท่านกำกับดูแลมารับฟัง
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ไอเดีย
ใช่ใช่
โอ้ที่อาจารย์ก๊อฟหัวหน้าโครงการเข้านำเสนอใช่ไหมฮะแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือโอ้โหเนี่ยต้องยกย่องมาก
ใช่ค่ะ แล้ว สนับสนุนงบบางส่วนมาให้กับโครงการนี้ด้วยนะ
โอ้โหขอบคุณมากมาก
ดีใจมาก
ดีใจมากครับเนี่ยครับเนี่ยผมว่าผมอยากให้อย่างเงี้ยนะทั้งผู้แทนราษฎรผู้ที่ประชาชนเลือกเข้าไปในสภาเพื่อจะไปเป็นปากเป็นเสียงให้
ใช่ค่ะ
หน่วยราชการต่างๆคนที่เป็นข้าราชการที่จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะฮะให้กับประชาชนก็เข้ามาช่วยโอ้ผมว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีนะพี่ปูนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบ
แล้วก็ถ้าปีนี้เราทำเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นท่านสสอัครวัฒน์มีโครงการว่าจะขยายเครือข่ายในวิสาหกิจชุมชนในสมุทรปราการไป ไปวิสาหกิจชุมชนอื่นๆเพิ่มขึ้น
ว้าว
ภายค่าภายใต้โครงการโมเดลนี้ในสมุทรปราการโมเดลนะคะ
ครับโอ้ในตำบล
ทีนี้เราก็จะมี
ต่างๆอืม
เราก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีเครือข่ายโครงการตลาดเนี่ย เอ่อ ทั่วประเทศคือมันจะมีการขยายไปเรื่อยๆเหมือนใยแมงมุมอะค่ะนึกให้ดีๆเหมือนใยแมงมุม
อืม อืม ฮะ ค่อยๆนะค่อยๆขยุ่มขยุ่มหลังคาไปเรื่อยๆโอ้โยงใย
ใช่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 ค่ะ
นี่มองภาพตาม
แล้วคอยช่วยเหลือกัน
เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นใจคนไทยนะครับในสถานการณ์โควิดเนี่ยโอ้โหทำมาค้าขายลำบากนะลูกค้าก็ไม่อยากเดินออกมาเสี่ยง
ใช่ค่ะ
ก็ช้อปปิ้งกันโดยการไถนะฮะไถหน้าจอมือถือนี่แหละไถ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 ดูไปนะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เอาแวะมาที่สมุทรปราการโมเดลหน่อยนะฮะตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมการซื้อ ของชาวสมุทรปราการเท่าที่พี่ปูอยู่มาเนี่ย ไอ้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามาอยู่ในโครงการสมุทรปราการโมเดลเนี่ยมันตอบโจทย์กับพฤติกรรมการบริโภคการใช้ของชาวสมุทรปราการหรือเปล่าครับ เรื่องจากสาร
ตอบโจทย์สิคะ เพราะว่ามันเป็นของกินที่เอ่อ
อืม
เราเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราซื้อ
ของประจำจังหวัดอยู่แล้วอืม
ใช่สองการที่เราจะซื้อของหนึ่งชิ้นน่ะ
อืม
เราจะให้กำไรไปกับเอ่อเกษตรกรหรือให้กำไรกับเสียก็ว่ากัน
<laughs>
แต่ผู้บริโภคเนี่ยเขาตอนเนี้ยนะมันจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าคุณแค่คืนให้สังคมอ่ะทุกคนก็หันไปซื้อ
อืม อืม เออ
อาจารย์โด
เนาะเนาะเนาะเออใช่ใช่
คือตอนเนี้ยทุกคนทุกคนมีมีอารมณ์อยู่ประมาณนี้นะคะ แค่ขอให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยโชว์โชว์บางอย่างที่ว่าคืนคืนสู่สังคมนะคะ
อืม อืม อืมอืมเช่นใช้วัตถุดิบ
ปูว่าบางทีเนี่ย
อ่าบางทียังไงครับ
จากธรรมชาติ
อ่า ดูแลธรรมชาติ
เพียงแต่ว่าเราต้องสื่อให้ให้ให้ผู้บริโภครู้ว่าเนี่ย
อืม
เราทำเนี่ยมันมีการคืนสู่สังคมบางส่วน
อ่าเช่น
แค่นี้มันก็อินละ
อ่าหนึ่งสร้างงานให้กับชาวสมุทรปราการเพิ่มเติม่ด้วยใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มาจากจังหวัดพื้นที่ของเราไม่ทำให้เกิดมลพิษมลภาวะขยะเพิ่มเติม
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ไอ้พอยนี้ใช่ไหมพี่ปู
ใช่ประมาณนั้น
อ่า
ใช่ค่ะคือเราคืนสู่สังคมบ้าง
อืม
พอเราคืนสู่สังคมปุ๊บมันเหมือนเป็นจิตสำนึกของผู้บริโภคอะค่ะ
อืม
เขากดซื้อเราอยู่แล้ว
อันนี้ เออเนี่ยคนไทยใจดีช่วยสนับสนุนซื้อผลิตภัณฑ์ของคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะชาวสมุทรปราการมาช่วยกันเพราะว่าถ้าเกิดเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ของของของใช้อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าไม่มีคนไปซื้อเนี่ยไปติดแต่แบรนด์เนมเนี่ยเนาะ
ถูกต้อง ใช่ อือฮึ
อีกหน่อยจะนึกถึงของฝากใครก็แล้วแต่นะฮะ ก็นึกถึงขนมไทยขนมขบเคี้ยวน้ำพริกไทยบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ปลาสลิดเอาไปฝากคนบ้างจริงๆนะผมก็ชอบอยู่แล้วคนที่บ้านผมก็ชอบทานกันอร่อย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเขาคงไม่ชอบหรอกเราจะซื้อปลาสลิดหรือน้ำพริกมาให้เขาเนี่ยไม่แน่นะมันต้องลองดูบ้างอะนะ
ใช่
ลองซื้อของพวกนี้นะของที่เป็นของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
อือฮึ เออ ตรงเนี้ยนะ ถ้าเราสอนให้วิสาหกิจชุมชนรู้แล้วทางสื่อสารกับเอ่อการตลาดช่วยในเรื่องตรงนี้ด้วยนะ และให้เขาค่อยๆพัฒนาตัวเองว่าเขาเขาสามารถ
อืม
คืนสู่สังคมได้ในแนววิถีของเขานะ
อืมอืมอืมครับผม
ปูบอกเลยว่าเขาจะขายของได้เรื่อยๆ เงินจะเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ
อืม
ในเด็กรุ่นใหม่ชอบสไตล์แบบนี้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆนะที่จะแบบว่าขอความเรียกว่าขอความเห็นใจแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเรามาร่วมมือร่วมใจกันเราก็ช่วยเหลือคนไทยเมื่อกี้พี่ปูทิ้งไว้แล้วว่าจะช่วยชาวบ้านรากหญ้าหรือว่าจะช่วยคนที่เขามีพร้อมอยู่แล้วคนที่เขามีพร้อมอยู่แล้วเขามีลูกค้าโหไม่ต้องห่วงทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
นะเขามีเงินทุนเขามีอะไรแต่นี่เรากำลังเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
เราอยากช่วยชาวเกษตรกรผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดย่อมจริงๆอ่ะเล็กกับย่อมอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จับกลุ่มกันนะป่าบุญเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกหลายๆคนนะอีกหลายๆป้าพี่แจ๊สน้องไม้นะฮะก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในสมุทรปราการของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งแบบว่าเออมีคนไทยที่ดูที่เราคุยกันเนี่ยนะจะมาช่วยให้สนใจให้อยากดู
ค่ะ อืม
เข้ามาเลยครับเข้ามาดูที่เพจสมุทรปราการโมเดลก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเดี๋ยวทางช่องทางการตลาดนี่โครงข่ายการตลาดเขาก็จะทำเห็นว่าโหจะทำหลายช่องทางเลยนะพี่ปูนะ
ใช่ค่ะ
ปิ่นฟูด
อันนี้ปูขอเชิญชวนนะคะ
ครับผมพี่ปูเชิญนะครับ
เอ่อ ชาวสมุทรปราการ หรือว่า
อืม
เอ่อ ผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยทุกท่านนะคะ
ครับ
เข้ามาดูสินค้าในโครงการสมุทรปราการโมเดลทุกท่าน แล้วทุกท่านจะเห็นการพัฒนาของวิสาหกิจชุมชน ที
อืม่
คืนสู่สังคมได้ แล้วถือว่า ช่วยวิถีของชุมชนคนรากหญ้าด้วย
อืม
ซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะคะ
ครับ แล้วเราจะต้องเปลี่ยนทัศนคติกันถึงขนาดนั้นเลยไหมครับว่าอย่าไปมองว่าสินค้าในชุมชนเนี่ย
ใช่
มันจะเชยมันจะไม่มีคุณภาพมันไม่ได้มาตรฐานเหล่านี้ เออสมมติสมมติผมตั้งตัวเป็นผมจะไม่เห็นด้วยกับพี่ปูทุกอย่างหรอกผมจะลองถอดจิตวิญญาณของบางคนหรือทัศนคติของผู้บริโภคซึ่งเขาก็ไม่ผิดนะเขาก็ไม่ผิด
ค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่เชื่อมั่นอ่ะแพคเกจจิ้งมันสวยไหมคะซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะดีไหมครับ เออมันจะอร่อยไหมมันจะสวยงามกิ๊บเก๋
ปู ปูตอบเลยนะคะ
ครับอืม
เอ่อไอเรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ย เออเรารับ คือเวลาใครวิจารณ์มาเนี่ย ปูถือว่าพวกเรารับฟังนะ
ครับ
แต่อาจารย์โด่ง ถ้าอาจารย์โด่งจะขับรถมาจากปิ่นเกล้า มาซื้อปลาสลิดบางบ่อ
อืม ครับ
ค่าน้ำมันรถค่าทางด่วนเท่าไหร่
อืมใช่มันเยอะละเป็นร้อยหลายร้อยละอืม
ตอนเนี้ย อ่า แล้วถ้าเกิดเคาะจากตรงเนี้ยค่าส่งร้อยกว่าแต่รออยู่ที่บ้าน ได้ปลาเหมือนกัน
อืม
ทอดเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าต่อไปจะมีแถมวิธีคู่มือในการทำปลาสลิดให้อร่อย ทอดปลาสลิดให้อร่อยด้วยอาจารย์โด่งจะคิดยังไง แอ
ดีเลยดีเลยใช่ไหม
ดีไหม
อ่าแล้วมีของแถมให้
คือ
อืม
ใช่ คือตอนเนี้ยเด็กรุ่นใหม่อ่ะชอบฟังความคิดเห็น
อืม
คือชอบฟังความคิดเห็น ชอบฟังคอมเมนต์จากคนแปลกหน้า
อ่าเขาเขารีวิวว่าอะไรบ้างเวลาจะซื้อของอะไรสักที่นึงอ่า
ถ้า ใช ใช่ประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้ตรงเนี้ยเราก็ต้องไปบอกเอ่อเจ้าของวิสาหกิจชุมชนว่าคุณต้องทำยังไงให้เขารีวิวสินค้าเรา
อืม อืม
ฝากถามติดตามลูกค้า คือได้ลูกค้าอยู่ในมือแล้วคอยติดตามสอบถามซึ่งตรงเนี้ยเป็นประกวนปันปลีกย่อยที่เขาจะต้องศึกษา
อืม ใช่อันนี้ก็แบบ
และเรียนรู้ไปกับพวกเราพร้อมกัน
ดีแล้วพี่ปูพูดประเด็นเนี้ยขึ้นมานะนี่ก็เล่าประสบการณ์จริงเวลาผมกับคนที่บ้านภรรยาเนี่ยจะซื้ออะไรหรือจะไปพักที่ไหนอะไรไงไปดูรีวิวก่อนซื้อของ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยประเภทเดียวกันโอ้โหอันนี้ได้เกือบห้านะสี่จุดเก้าอะไรเลยอะไรเงี้ยโหดีมากเลยมีคนรีวิว
ใช่ค่ะ
บางที่นะราคาถูกกว่าของชนิดเดียวกันแต่ว่าโอ้โหคนรีวิวแบบ แย่ แบบว่าดาวได้น้อยเงี้ยคะแนนได้สามเองอะอะไรเงี้ยแต่อีกที่หนึ่งสี่เกือบห้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องตัดสินใจซื้ออันนั้นน่ะจริงไหมพี่ปู
ค่ะใช่
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญ
คือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยถ้าเราจับสังเกตได้นะคะ
อืม
ถ้าเราได้ลูกค้าลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยทำไงก็ได้ให้เขารีวิวด้วยความจริงใจ
อืม ใช่ใช่ตรงนี้สำคัญ
เพราะคนที่ซื้อคนต่อไปเนี่ยเขาสนใจที่รีวิวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยตลาดคือ
อืม ครับ
ฟังคนแปลกหน้า
อืม
ไม่ฟังคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่าเพราะเขาคิด
ไม่ฟังคนที่เป็นเจ้าของวิสาหกิจค่ะ
อ่าเพราะเขาคิดว่าจะต้องเชียร์ของของเขาเองอยู่แล้วว่าดีคนนี้งั้นงั้นอ่า
ต้องค่ะ ค่ะ ใช่
ของแท้มันย้อนกลับไปอยู่ที่รีวิวแปลกตลาดคนแปลกหน้าที่พี่ปูพูดเรียกว่าคนแปลกหน้าเนี่ยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคตรงเนี้ยเอ่อเราต้องสอดแทรกไปกับวิสาหกิจชุมชนว่าต่อไปมีคอมเมนต์มาเราก็ต้องคอยตอบ
อืม
แล้วเราจะดีไม่ดีหรือยังไงเนี่ยตัวรีวิวเนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์ว่าสินค้าเราดีหรือไม่ดี
อืม
แต่ปู confirm ว่าสินค้าดี
ครับลองด้วยตัวเองแล้วเราก็ไม่อืม
เพราะว่าปูชิมมา ปูชิมมาทุกอย่างปูจะบอกเลยว่าอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อย
อืม ผมก็ปลาสลิดซื้อมาแล้วสองรอบ
ชิมทุกรสชาติ
<laughs> ผมซื้อปลาสลิดซื้ออาจารย์แดงมายุรีเนี่ยสองรอบแล้วครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อร่อยนะทานอร่อย
คือปูอะชอบปูอะเป็นสไตล์ที่เป็นคนมีอายุปูชอบปลาสลิดหอม แต่ถ้าเป็นลูกปูลูกปูชอบกินปลาสลิดของชาลีวัน
อืม อืม
คือเด็กรุ่นใหม่ชอบกินปลาแดดเดียวไม่ชอบกินปลาสลิดที่มีกลิ่นตุตุ
อ่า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 ปลาคือก็คือปลาหอมเนี่ยนะปลาดุกหอมเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่าผมก็กินปลาธรรมดาเหมือนกันอืมปลาธรรมดาเหมือนกันปลาสลิด
ปลาสลิดหอม เพราะว่าปลาธรรมดาเนื้อเขาจะฟูกว่า
อืม
ปลาแดดเดียวถ้าเราเปรียบเหมือนไก่เหมือนไก่บ้านกับไก่เนื้อค่ะ เด็กๆชอบกินไก่เนื้อเด็กๆไม่ค่อยชอบกินไก่บ้านปลาสลิดหอมเหมือนไก่บ้าน
อ๋อ อ่า อืม
อันนี้เห็นชัดเห็นภาพชัด
นะ ก็มีให้เลือกสองประเภทนะสมุทรปราการโมเดลเราก็มีสอง
ใช่ค่ะเรามีทั้งสองอย่างใช่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ใครจะชอบ
เลือก อ่า อันนี้ก็ผมชวนพี่ปูคุยก็เพื่ออยากจะบอกว่าเฟสต่อไปเนี่ยจากสี่เดือนแรกไปแล้วพอเริ่มเดือนที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องถูกอีกอีกสี่เดือนเราอยากจะดูความคืบหน้าเนี่ยเราอยากให้ของของเราเนี่ยมีการขายได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทุกชนิดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดน้ำพริกขนมขบเคี้ยวผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยจากพืชสมุนไพรผักสุขภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อะไรอีกอะดูสิเนี่ยแหละประมาณเนี้ยนะมีผ้ามัดย้อมมีอะไรรายละเอียดในนั้นจะมีอยู่นะมีผงแช่เท้ามีชาใบชาขลูอะไรพวกนั้นนะนะอ่า
กะปิ ทองม้วน ค่ะ ใช่ค่ะยาสีฟัน
ยาสีฟันที่อาจารย์วันก็จะคิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะสูตรใหม่โอ้เนี่ยเนี่ยเราอยากให้ชาวสมุทรปราการไปช่วยกันซื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วแล้ว
สนับสนุนและรีวิวสินค้าติชมมาได้เลย
ครับ ช่องทางตอนนี้ก็มีตำบลที่พี่ปูไปลงอยากให้พี่ปูเล่าครับไปลงตำบลไหนยังไงที่ไปเจอชาวบ้านแล้วอะไรเงี้ยบางคนไม่รู้บรรยากาศ
อันนี้เลยเผา
เอ่อ
บรรยากาศเราสดสดมากๆเลยครับ
ที่ <laughs>
ดีครับธรรมชาติดีพี่ปูธรรมชาติดีธรรมชาติดีชอบ
คนเดินผ่านมาก้อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้
ไม่เป็นไร
ทีนี้ว่าอะไรนะ
ครับ เมื่อกี้อยากให้พี่ปูเล่าว่าไปลงพื้นที่แล้วเจอชาวเกษตรกรเจอผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กขนาดย่อมเนี่ย
คือปูกำลัง
ออกเหรอ
เป็นไงครับวิถีชีวิตเขาเขามีเสียงสะท้อนอะไรมายังไงบ้างอืม
คือที่ปูไปลงพื้นที่มานะคะจากการเก็บรายละเอียดที่มาที่จะต่อยอดเฟสสองเนี่ย
ครับ
เราเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืม
วิสาหกิจชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเข้มแข็งน่ารักทุกชุมชนเลยแต่ที่ปัญหาก็คือปลายน้ำเราก็เลยบอกว่าเราช่วยกันแก้ปัญหาละตอนเนี้ย
ครับ ครับ
เราก็อยากจะเชิญชวนคนที่มาชมเพจเราว่าตอนเนี้ย
ครับ
เข้ามาชมเราปุ๊บอะดูโครงการเราเข้าไปดูในเพจแต่ละเพจของวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
อืมอืม
เอ่อแล้วดูว่าถูกใจตรงไหนคอมเมนต์ไปสอบถามไปเดี๋ยวจะมีผู้ตอบตอบ
อืม
ให้องค์ความรู้ในผลิตภัณฑ์นั้น
เออ อืมอืมอืม คุยกับพี่ปูแล้วก็
ๆอร่อยไม่อร่อยต้องซื้อ
อ่าผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราเอาเพจสมุทรปราการโมเดลเนี่ยเป็นที่รวบรวมหมายเลขโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
เบอร์ติดต่อ คิว อาร์ code
คิว อาร์ code ก็ได้ค่ะ
ของแต่ร้านของแต่ละร้านค้าเลยเรารวบรวมมาแล้วแปะเอาไว้เลย
ใช่
พอฟังพี่ปู
แต่ละวิสาหกิจชุมชนมาใช่ค่ะ
เนาะดีไหม นะฮะจะได้สแกนเข้าไปแล้วก็ไปคุยไปโทรไป นะฮะ สอบถามกันจะได้สั่งซื้อกัน
ดูความคืบหน้า
อืม
ได้ใช่ค่ะดูความคืบหน้าของของของผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์ เอ่อได้จากจุดศูนย์กลางก็คือสมุทรปราการโมเดลเนี่ยแหละ
อืม ครับ
แล้วเราก็
เพราะว่า
คลิกลิงก์ไว้ใต้ใต้เพจว่าอยากอยากไปบ้านสีเขียวคลิกลิงก์นี้ อยากไปบ้านน้องไม้คลิกลิงก์นี้
อืม
อยากไปปาชาลีวันคลิกลิงก์นี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
yes กำนันโต้งลุงจรัญหมอบุญเรือง
ใช่ค่ะใช่ใช่
ลุงบรรจนหรือใครก็แล้วแต่เนาะอ๋อ เอาแล้วเอาแล้วนะ
ทีนี้ว่าเราไปดูเพราะว่า เอ่อพอเราได้คลิกลิงก์จากตัวเราแล้วเราก็ฟังการสื่อสารจากสมุทรปราการโมเดลเรื่อยๆว่าเราจะมีการอัปเดตว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละตัวไปได้ถึงไหนแล้ว
อืม
มีความอร่อยตรงไหน และเราก็ไปดูรีวิวตรงนั้นว่าเจ้าของวิสาหกิจอ่ะเขาจะบอกเลยว่ามีคนชมหรือไม่ชม
เย่นะ คือถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะอยากสนับสนุนจริงๆเลยโอ้ยดูพี่ปูดูผมคุยกันแล้วโหใจมันอยากจะช่วย
ใช่ค่ะ
นะต้องตามไปหาให้เจอช่องทางนั้นแล้วถ้าใช้ดีจริงๆขอให้รีวิวให้เราหน่อยนึงให้แต่ละร้านเลยเนี่ย
ใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่าอย่าชอบแล้วเก็บไว้ในใจนะครับอยากให้ท่านพิมพ์นะครับเพราะอันนี้จะเป็นหลักฐานดีเชิงประจักษ์ นะที่จะช่วยต่อยอด
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือชาวเกษตรกรและผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดย่อมมาเนี่ยสิ่งที่ได้บุญด้วยนะพี่ปูนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้วก็ตอบโจทย์การการใช้วิถีชุมชนด้วยในความคิดปูนะ
แต่ อืม อืม ครับ
คนรากหญ้าให้ลืมตาอ้าปากได้
ครับลืมความเป็นแบรนด์ใหญ่ๆว่าของจะต้องมาจากอะไรฮาลูฮาราอะไรเนาะมาช่วย
ใช่ค่ะ
อ่าคนไทยด้วยการเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
พ่อค้าแม่ขาย
อร่อย
อร่อยอร่อยดีนะ
ปูยอมรับเลยว่าอร่อยจริงๆถ้าอาจารย์โด่งได้ชิมน้ำพริกไข่เค็มนะอาจารย์โด่งเขาจะบอกว่าอร่อย
ครับนะ แล้วท่าน จะ ผมจะต้องไปลองแล้วล่ะเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะฮะผมจะลองปลาสลิดมาหลายกิโลแล้วมากเลยซื้อไปฝากแม่ยายด้วยนะ <laughs> กินเองด้วย
ค่ะ
ไปฝากทางบ้านของภรรยาเขาอ่ะเขาชอบ
<chuckles> ค่ะ
ก็มีการซื้อซ้ำด้วย นี่ก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง
นี่เหลือกะปิเนี่ยที่ปูจะไปซื้อมา ให้อีกกะปิอร่อย
อ่า ปกตินี่ก็
ในจังหวัดเราอ่ะวิ่งไปซื้อกะปิอร่อยที่ชลบุรีหนองมนเยอะบอกโอ้ยในสมุทรปราการมีเยอะแยะเข้าไปดูดิ
อืม
ไม่อร่อยเท่าหนองมนปูเอาไปชิมให้เท่านั้นแหละอร่อยอร่อยคุณปูอร่อยอ่าเดี๋ยวจัดให้
เออ กว่าจะได้เปลี่ยนทัศนคตินะมันต้องได้ชิมก่อนอ่ะต้องลองเออเออเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องลองค่ะต้องลองใช่ค่ะ ใช่ต้องลอง
นะต้องให้เขาชิมให้เขาทานให้เขาลองดูแล้วถ้าเขาลองโอ้โหเขาชอบคราวนี้แล้วก็มาเป็นแฟนประจำกันเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เอาละครับ อ่า ก็ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าพี่ปูก็จะเริ่มนะฮะที่จะมีประชาชนเข้ามาหลายรอบเยอะแยะ
อืม เหนื่อย ใช่มีเด็กมาเตะบอลอยู่ <laughs> ก็เลยมีผู้ปกครองเดินผ่านหน้าผ่านหลัง
โอ้ เออวันนี้เราคุย กวนกวนพี่ปูก็สมมติเพราะฉะนั้นเราจะสรุปท้ายแล้วล่ะนะ อี พี สามนี่ก็ถือว่าได้ครบถ้วนแล้วในประเด็นที่เราคุยเนี่ยใน
ได้ค่ะ
อี พี สามนี่ก็สำคัญมากครับเพราะเริ่มจะเชิญชวนให้คนไทยใจดีมาซื้อกันและมาสนับสนุนกันพี่ปูอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไหมครับสำหรับสมุทรปราการโมเดลแล้วก็ชาวสมุทรปราการทุกคนนะฮะแล้วก็ชาวเกษตรกรด้วยหรือผู้ประกอบการวิสาหกิจที่สนอูกสนใจอื่นๆอยากจะมาร่วมกับเราด้วย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ป ปูฝากถึงแฟนๆรายการด้วยนะคะแล้วก็คนชาวสมุทรปราการด้วยมาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ในโครงการสมุทรปราการโมเดลมาอุดหนุนสินค้าในโครงการช่วยเกษตร เอ่อช่วยเกษตรกรรากหญ้า วิสาวิสาหกิจชุมชน
ครับ
เอ่อปูว่าเราช่วยกัน ในภาวะยุคโควิด สิบเก้า นี้คนละเล็กคนละน้อยปูว่าทุกคนต้องรอด
อืม
เพราะว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยลงมือทำแล้ว
ครับ
เราช่วยช่วยกันค่ะแล้วเราจะรอดไปด้วยกัน
ครับ อืม และท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับผมต้องขอขอบคุณสำหรับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะท่านประธานคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสสอัครวัฒน์อัศวเหมและรองประธานศาสตราจารย์ดรกนกวงศ์ตระหง่านซึ่งเป็นผู้ที่นะหัวเรี่ยวหัวแรงนะทำงานคู่กับประธานนะครับสส
ค่ะ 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 ค่ะ
สกุณาสารนันท์จากสกลนคร
ค่ะ
สสน้ำผึ้งนะจากกระบี่แล้วก็มีท่านอื่นๆด้วยที่ผมไม่ได้เอ่ยนามขอประทานโทษทีนะเอ่ยนามไม่ครบขอบคุณแหล่งเงินทุนครับบพทอว
ค่ะ
สอวช สกสวท้ายเลยนะดูได้ดูดีดูและมีประโยชน์ต้องขอขอบคุณพี่ปูที่สละเวลามาพูดคุยกันและมีโอกาสหน้าคงได้รบกวนกันใหม่นะขอบคุณมากเลยครับพี่ปูครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะบ๊ายบายครับ